สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับตำบลไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ ยู จี โอ มาร่วม นิมนต์พระใส่บาตรยามเช้านะครับก็พบกันที่วัดไซม้าใต้เช่นเคยในวันหยุดนะครับ นิมนต์ครับอ่ะทุทุก่อนลูกอืมอ่าสวัสดีครับมีช็อกโกแลตด้วยครับ เมื่อวานวันวาเลนไทน์ครับวันนี้ก็วันแห่งความรักเช่นเคยครับ
วันนี้หลานมามาพอดี
อ๋อครับครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปาจิตังตุมังคิปเมวะสิงตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนังโสยะถามณิโชติระโสยะถา สุขีทีคายุโกภวะพิวาธนสีดีสติจัง วุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุครับ ปฏิลุกทุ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  ติ้ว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  ติ้ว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 ลุงเปียก
ไม่มีไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเป็นหมาใบ้ ถ้าลองไม่พามาเสียงยังมีทุกอย่าง เซ็กแหลมหมด
เราตามใช่ไหม
อืมครับ ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อวานนี้ต้องพาไปใส่บาตรเลย
อืมตุ้ม
ไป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 สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็มาครบหน้านะครับ ของพี่เรานะครับรายงานตัวครับพี่ต้อมไซม้านะครับพี่เปียกครับพี่เปียกวัด เบญจมบพิตรครับนี่ <laughs> สนุกมากมายครับปั่นกับนักปั่นระดับโลกครับจิมมี่ครับ <laughs> นะวันนี้พี่เปียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
กับเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งนะครับโรงเรียนวัดเบญจม
บอพิษ
บพิตรนะครับไม่ผิดแล้วนะพี่ไม่ถูกเขกกะโหลกละ <laughs> ติ้ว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 ยิ้ม
เจอกันครับ
ครับ อนุโมทนาบุญครับพี่ชายเจอกันอีกแล้ววันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงน้องครับ วันนี้ไก่ครับเนื้อไก่นะครับอืม นะฮะ เอฟ ซี ผมครับ หล่อแรงแล้วใจครับนี่เลี้ยงหมาครับ เลี้ยงหมากับเลี้ยง เลี้ยงหมาฮะเลี้ยงหมาโอ้มีของมาถวายพระด้วย นะครับ หลวงพี่ครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ อ่า วันนี้มีช็อกโกแลตด้วยครับหลวงพี่
เออ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตต โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สวัสดีครับ
เจริญ
ครับสวัสดีก่อนเลยลูกทุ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  <laughs> อ่ามาแล้วครับ พี่นันมาแล้วครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่นันนี่ <laughs> อ๋อ บินแล้วครับ อ่าเนื้อจะสอนสาม <laughs> มนครับหลวงพ่อครับ มนครับ ครับพ่อครับ ครับ ครับ
สวัสดีนะ
ครับสวัสดีครับอืมสวัสดีหลวงพ่อเนี่ยลูก
อภิวาทนสีนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวันตุกโทนวัตโกสิลวัตโกเยสวัตโกปรวัตโกวันโนวัตุสุขวัตโกโหตุสุขตาทุกขโรคปยาวาโสกาสาเจจุปตวันกาอันตรายปิวินาสันตวเสโตเตสิทธิสนังลาภังโสติอาปยังสุขังพลังสุริอายุจวันโนจปะคังติยตภะจตุตาสายอายุชีวสุติภวตุเตขอบหน้าบุญมีของคุณพระใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกด้วยบารมีหลวงพ่อใหญ่จงอำนวยพรให้โยมได้มีอายุนะสุขภาพพันธบัติ
ทุก
ให้สู่มรรคผลความสำเร็จและความอื่นคิดใดทำใดสำเร็จใจจิตใจตนให้สมความปรารถนาตลอดกาลและนานเถิดเจริญ
สาธุครับทุกครับสวัสดีครับแข็งแรงแรงครับหลวงพ่อครับ
เจริญสุขเจริญสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่เปียก
ยาแรงเข้าไป ถ้าไม่แรงเดี๋ยวยาแรงเข้าไป
<laughs> เอายาแรงให้แข็งแรงมุกใหม่ซื้อ <laughs> นะครับนิมนต์ด้วยครับ นิมนต์อะไรฮะนี่อะไรครับครับ อ่าครับ ครับ
อาภิวาทนาเส
ธนาเสเลสเนจาวัฏ
เรสเนจาโหทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปจายโนจัตตาร ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภะลัง
สาธุครับขอบคุณครับ ไปพระลูก <laughs> มีช็อกโกแลตด้วยนะครับ ไอตัวนี้ยังดีนะไม่ไม่งับนิ้วไม่ไม่ถึงขั้นตะกะไอหมาไอตัวที่ผมถ่ายคลิปอะ ยังไงนะมันแทบจะงับนิ้วผมขาดเลย <laughs> นึกว่าของกินหมด <laughs> ไอ้นี่ยังดีไม่ไม่กะกะ กินเฉพาะของกินนิ้วคนไม่งับ ไอตัวอื่นมันกลัวไม่ได้กินงับ <laughs> แบบนิ้วแทบจะหาย แล้วเรานิ้ว อ่าสี่ปีแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าวันเกิดเขาละ ก็ก็สี่ปีครับสี่ปีครับ ปีเดือนหน้าวันเกิดเขา เดือนหน้าเขาอีกปีปีที่ห้าเดือนหน้าเริ่มใบกลางคนแล้วหมา <laughs> ครับ กี่รูปครับวันนี้สองหรือสามครับ อีกรูปใช่ไหมครับอ่า ปันให้โลกจำไปเป็นลูกศิษย์พระกันครับ ตาม สร้างตาม ทักทาย เอฟ ซี เราครับ สวัสดีครับวันนี้ดีมทีมชุดใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับป้าจุกป้าน้อยป้านิ่มนะครับ เมื่อวานไปปั่นกับนักปั่นระดับโลกที่ปากเกร็ดมาครับ
สวัสดีครับ เกือบ
ไม่ครับไปไปด้วยกัน <laughs> อนุโมทนาบุญครับ ครับ
อาภิวาทนาเสเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ คุณตาด้วยนะครับ <laughs> ไปต่อครับไปต่อ สวัสดีคนสวยทุกคนนะครับนี่ครับป้าจุก ป้าน้อยป้าออนลุงประเทืองนะครับลุงเทืองครับนี่ มาครับ เอฟ ซี เราอีกท่านนะครับ นี่ครับ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้สาวสวยคนนี้นะครับหนึ่งร้อยปีครับคุณยายหนึ่งร้อยหนึ่งปีคุณยายประยงนะครับ สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญ บุญครับ สาธุ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุอนุโมทนาบุญครับคุณยายประยงครับ อ่าถ้าคุณแน่อย่าแพ้สาวสวยคนนี้นะครับแข็งแรงแรงครับคุณยายประยงครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญครับ ไปต่อ อนุโมทนาบุญครับพี่ชายแข็งแรงแรงครับ สาธุครับ Coffee Garden ครับ ร้านกาแฟที่บรรยากาศสวยงามมากครับ ย่านไซม้านะครับ
อาภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุ
Coffee Garden นะครับบรรยากาศสุดชิลนะครับมุมถ่ายรูปเป็นร้อยมุมเลยนะครับนะฮะมีซุ้มนั่งกินกาแฟชิลๆนะครับ รับ ลมนะฮะ เลยวัดไซมาใต้มานิดเดียวนะครับ นี่ครับร้านกาแฟครับ <laughs> มีข้าวขายด้วยนะครับอร่อยมากครับ Coffee Garden นะครับ มาย่านไซม้าก็ตามนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วแล้วก็มาทักทาย เอฟ ซี ของเรานะครับ แก๊งสามโทนครับ <laughs> แก๊งสามช่าแห่งไซม้านะครับสวัสดีครับ แข็งแรงแรงครับ <laughs> วันนี้สีแดงนะครับใส่เสื้อตามวันครับอย่าคิดมาก นี่เขาเตรียมจะขายที่ป่ะครับ เพราะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปครับสุดหล่อสายแว้นและยูจิโอ <laughs> มือมั่นมากเลย ขับจักรยานไปนะลูก จะสอนยูจิโอขี่จักรยานเนี่ย อนุโมทนาบุญครับ สาธุ
อภิวาทนาเสริสนิจาวทาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญครับนะฮะ อ่า ไปแล้วไปแล้วศิษย์พี่เรา จัดเลยพี่ปั่นเลยปั่นโชว์ชโลชักเลย <laughs> จัดเลยครับพี่ <laughs> แก๊งศิษย์พี่เราครับของเพื่อนครับแข็งแรงทุกคนทุกท่าน
แข็งแรง
แนะนำตัวครับพี่
สำลิดสีแดงครับ
เบอร์เออเบอร์ไม่ใช่เบอร์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดสิบสองครับ
อ่านี่ครับพี่อะไรครับ
ผมยศจินดำนิน
อ่ะ
อายุเจ็ดสิบสี่ครับ
โอ้เจ็ดสิบสี่นะครับอ่ะพี่ครับ
สุนทรสุศรี
สุนทรสุดโอ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่กลางพี่แท่งพี่มอส ใช่ไหมพี่กบ พี่กบพี่กบพี่แท่งพี่มอสชัดเจนนะครับสามสามหนุ่มสามมุมครับ นี่คนหล่อก่อนครับ อนุโมทนาบุญครับ ครับ
อภิวาทนาเสริสนิจาวทาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทัน ติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ พรุ่งนี้วันพระครับพรุ่งนี้วันพระนะครับ ครับหลวงพี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาวอนุโมทนาบุญครับ สาธุ สาธุ สาธุ
อาภิวาทนาเสเรสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
โหตุสาธุ
อายุครับระบาดด้วยครับนิมนต์ครับ
อาภิวาทนาเสเรสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับแข็งแรงแข็งแรงครับ
สาธุ
พรุ่งนี้วันพระนะครับ
สาธุ
ครับ สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ ยามเช้าครับ <laughs> คิดถึงเขาไหมคุณแม่สวัสดีครับแข็งแรงแข็งแรงครับคิดถึงไหมเมื่อวานหนีไปปั่นจักรยานมา กับนักปั่นระดับโลกโอ้เสื้อตรงปกโอ้เสื้อสวยด้วยนะวันนี้ไม่เห็นเสื้อแดงนานแล้ว
ลูกครับใส่บาตรเอา ไปไม่ไหวแล้ว
ครับ อนุโมทนาบุญครับ
ครับ
อนุโมทนาบุญ บุญครับสาธุด้วยเลย ครับ
อาภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ
พะลัง
สาธุสาธุ
ดีวันพระ
เจ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ป้า
สวัสดีลูก
ถามสุภาพไปนะ
จ้า ได้บุญด้วยกันค่ะ
ฝันให้โลกจำ มาสวัสดีครับวิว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 สัตว์โค้งดิบ อ้าวไมโลวันนี้มีขนมมาให้ด้วย ไมโลคิดถึงไหมเมื่อวานไม่ได้มาโทษทีไปงานปั่นมาลูก สวัสดีครับตา แข็งแรงแรงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อาภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ถูก ครับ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 ผม
สบายป่ะเนี่ย
แข็งแรงนะลุงนะ
ครับผมครับผม
สบายไม่ได้กินข้าวป่ะ
กิน
ยากหัวใจป่ะมันตกคอเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย นี่กินขนมก่อน
นี่นะค่อย
นิ้วป้าต้องอยู่นะเว้ย
ค่อยๆลูก
อืมนี่ น่ารักสุดเลยแล้วเราเราอิจฉาเรารู้อิจฉานี่มันไม้ก็โฟนไม่ใช่ขนมไม้กินไม่ได้หม่าม้าว่า หม่าม้าว่าสิเราห้ามกินออกสื่อ นี่ครับคนสวยก๋วยจั๊บนี่ก๋วยจั๊บสวัสดีเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดได้เปล่าทักทาย ก๋วยจั๊บสวัสดี นี่เส้นหมี่ไม่มาตัวเบลอเลย ไอ้นี่สี่โล
ใหญ่ไปเยอะไป
สี่โลเอาทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว โอ้ยหน้าเขาเล็กกว่าใช่เออหัวเขาเล็กกว่าเยอะ
อีกต้องลดอีก
สีนี่อ้วน
สามครึ่งพอ
อ๋อนั่นแหละ
เส้นหมี่
นี่ไงเออเออคุยกับเพื่อนหน่อยเออเนี่ยคุยกับเพื่อนเออนานๆทีทุกทีขาถีบหน้าเฮ้ยทำไมกับเส้นหมี่ แหมเราเราไม่ถีบหน้าทุกทีเจอหมาตัวอื่นนี่ถีบตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้
อ๋ออ้าวจับคู่เลยไหมเนี่ย
นี่เขาตัวเมีย
ไม่ทุกทีถีบไม่ตัวอื่นถีบหน้าหมดเลยนะ
เอาเหรอ
เออขายังดูในคลิปดิ
เออจี
เนี่ยทุกเนี่ยยอมดมด้วยเอ้า เนี่ยยอมดมด้วยเอ้า
อุ้ยหนีหนีหนีจิ
ทุกทีนี่ถีบหน้าขายันถีบหน้าเนี่ย เนี่ยทุกทีขามันตะกายหน้าเขานะเนี่ย
จิหนี อ
นี่ไม่กระกายนะเนี่ย
ืม
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเท่าเท่ากันแหละวัยสี่ขวบ
พาลงมาปิดไฟ
นะครับอืมเนี่ยดมยอมดมแล้วเนี่ยอืม
อืม
แอบ Morning ครับเพื่อนๆวิวหลักพันล้านนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะฮะจากพี่ชมมี่นะฮะนะฮะ บ้านนายกอบตนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับวิวหลักพันล้านเลยครับ ใครเข้ามาได้หรอกครับต้องรู้จักเจ้าของนะครับนะฮะ นะฮะ นี่ก็เป็นวัดท้ายเมืองนะครับนะฮะ ด้านนู้นคือสะพานพระเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆกันดีกว่าเนอะ นี่ ก็ขอบคุณพี่ชมมี่นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ชมมี่นะครับได้ถ่ายวิวหลักพันล้านเลยนะครับ อ่ะเออมีการขู่คำรามห่วงด้วยห่วงจีด้วยอืมมั่นเลยไหม มั่นเลยไหมลูก <laughs> ทุกทีนี่เขาถีบหน้านะเอ้ย ห่วงห่วงไม่ให้ป้าจับหัวไม่คุ้นไม่คุ้นอ่าเนี่ยเริ่มถีบแล้วนี่สนใจเพื่อนหน่อยดิ <laughs> ไม่สนใจ
แม่งนี่ขายโลเป็นพันน่ะ
ใช่กุ้งแม่น้ำ
ใช่
ก็ขอขอบคุณพี่ชมมี่อีกครั้งนะครับกับวิวหลักพันล้านเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นวัดท้ายเมืองนะครับนะฮะซึ่งทั่วไปเนี่ยผมว่าคนทั่วไปไม่มีทางเห็นวิวหลักนี้หรอกครับนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่สายหยุด แหกหายแล้ว
หายแล้ว
สวัสดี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 ถ่ายรูปยกแก๊งอยู่อะ
จังเลย
เป็นไงลูกทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย <laughs> ดีละดีละดีละ สามรอบสี่รอบแล้วเนี่ยผ่าตัดวางยาเนี่ยใจหมาได้ดมดมยาโตพยางกิ้วกิ้วกิ้ว ครับ ตามแล้วแอบแซงเร็วและแรงแอบแซงทั้งซอยครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตัดกลับมาชมแสงแรกยามเช้านะครับท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับมาเก็บบรรยากาศเช้าอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ทักทายกาแฟรสซิ่งนะครับขายที่บริเวณ ท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับเสาร์อาทิตย์ครับ มวนครับ ยูจิฟูพาก่อน
อิชิตังปริตังตุมังเทพตุโลปัสสังกปาจันทกนังโสตังสัพพิตัพโลโกมุสมาเตภวันตุสีติตโตสมานุสีอายุโนสุขังพลังทุภาวนาสัพพมานุสังฆานุภาวนาสัทธาสุติ เตติสังโฆตุมหาเทวีสา
ครับ หายไวนะลูกนะ ก้ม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 นี่เต้าหู้ร้านนี้นะครับ จอยเต้าหู้นะครับ ตลาดใจถมนะครับ อร่อยครับ ห้าชิ้นสามสิบนะจ๊ะ สวยหน้าตาอย่างนี้เลยนี่ สดชื่น น้ำจิ้มนะ ไอ้ทอดไหมครับ คนสวยเห็นคนสวยแล้วสดชื่นเลย นักปั่นจักรยานไร้เทียมทานจะอยู่ตลอดไปสุดหล่อสายแว่นเจียว อิทัง เมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโย ขอส่วนบุญที่ข้าเจ้าทำสำเร็จในนี้ต้องสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลเทิน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ หลังวันวาเลนไทน์หนึ่งวันครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ